สวัสดีครับผมนิวจักรินภาพยนตร์นะครับวันนี้ ก็ได้มาทดลองจอนะครับหลังจากที่สั่งจอกับพี่สมศักดิ์ไปนะครับ จอมาถึงหลายวันแล้วครับแต่เพราะว่าอยู่ช่วงของฝนตกนะครับก็ ผมตั้งจอไม่ได้นะครับ วันนี้ก็พอดีมาทดลองจอแล้วก็เครื่องใช้ใหม่ด้วยนะครับ เครื่องใช้ก็อยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ 99,000 นะครับของ Epson นะฮะ นี่ก็ เป็นทำด้วยใจรักนะครับผมนะฮะ นี่ยังไม่ได้เสร็จดีนะเพราะว่ารอสลิงนะครับผมจะใช้สลิงดึงอีกนะครับเพราะว่า เอาให้มันแน่นหนานะก่อนที่จะขึ้นจอจริงนะครับ ทำเสร็จแล้วก็มีไฟอะไรข้างด้วยนะครับ นี่นะครับ ทำด้วยใจรักฮะ กว่าจะทำมาได้ถึงขนาดนี้ก็ใช้ทุนเยอะนะครับ ก็พี่น้อง FC นะฮะทุกท่าน กดไลค์ทางช่องนะครับก็ขอบคุณอย่างมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันนะ เจอกันกับ FC นานขนาดไหนนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่แบบภาวะโควิดนะครับ อันนี้ก็ตั้งจอนะก็จะขึ้นป้ายนะครับเราก็ลอง ไฟข้างจอนะครับด้วยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับนิวจักรินภาพยนตร์เป็นชุดจอจิ๋วนะครับผมนะเรามี6 เมตร8 เมตร12 เมตรนะครับ ทำด้วยใจรักนะครับผม อย่าดราม่านะครับผม <laughs> นี่เป็น FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทำด้วยใจรักนะครับผมไม่ได้มีเป็นคู่แข่งใคร และไม่ได้ทำเกินหน้าเกินตาใครนะครับก็ทำด้วยใจรักล้วนๆนะครับ นี่นะครับก็อยู่ ระหว่างทดลองจอนะครับ ครับ นะฮะ ครับ ผมยังไม่ได้ ขึ้นป้ายนะครับก็เดี๋ยว รอสลิงมาขึ้นป้ายเสร็จจะขึ้นป้ายแล้วก็ไฟข้างจอนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลขนาดไหน จอกำลังสวยพอดีเลยนะครับสำหรับชื่นกระดาษประมาณนี้นะครับ พอดีเลยนะไม่เราทำสำหรับพื้นที่คับแคบนะฮะ ก็สวยนะสวยอยู่นะครับ วงกำลังดีต้องมาดูของจริงนะฮะว่าจอใหญ่ขนาดไหน ผมก็ว่าสำหรับผมก็ว่ากำลังพอดีเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ เข้ามานะครับเป็นเพื่อนสมาชิกนะฮะเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทางช่องนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเงินเป็นใหญ่มากมายอะไรนะครับก็ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ทางช่องนะฮะเพื่อประกอบอาชีพนะครับนี่ด้วยของใจรักนะครับ พี่น้องท่านทุกท่านเลยนะฮะเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับ นี่ทำด้วยใจรักล้วนๆนะครับผมนะฮะ เครื่องใช้เรามี2เครื่องนะเป็นมือ2เครื่องหนึ่งเครื่องใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับนิวจักรินภาพยนตร์นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะ มาอัปเดตให้พี่น้องชมอีกในขั้นตอนการขึ้นจอนะครับ ขึ้นจอเสร็จก็จะลองฉายนะฮะไม่ พวกระบบเสียงนี่เราจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่า จะเอามาลองแค่2ตู้พอนะครับ เพราะว่ามันอยู่ช่วงโควิดนะเกรงใจผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ท่านจะว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ